สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้นะคะ วันวันที่ หก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ บางท่านน่ะ คงเคยถามตัวเองว่า แต่ละปีที่ผ่านไปอ่ะ เรามีอะไรดีขึ้น หรือเรารวยขึ้น หรือเราจนขึ้นไหม นะคะ ณ ชั่วโมงเนี้ย บุญนำค้าที่ดินแนะนำเป็น อสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวเลยค่ะ ที่สามารถจะพัฒนาให้เรารวยขึ้นได้อย่างถาวร นะคะ ธุรกิจทุกประเภทมีความเสี่ยงทุกอย่างค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราศึกษาหาความรู้ขนาดไหน งานอสังหาริมทรัพย์มีหลายประเภทค่ะ แต่ที่จะแนะนำเนี่ยเป็นที่ดินเปล่า เพราะที่ดินเปล่าทำกำไรได้สูงสุด บางท่านน่ะคงจะแย้งว่าไม่จริงที่ดินเปล่าเนี่ย ถ้ามันยังรกร้างว่างเปล่าเนี่ยจะเสียภาษี ที่ดินรกร้างว่างเปล่าจะแพง แต่จริงๆแล้วที่ดิน ที่ดินเปล่าเนี่ยถ้าเราดูเป็นเอามาพัฒนาเป็นกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ อย่างแปลงเนี้ยที่จะแนะนำเนี่ยอย่างแปลงเนี้ยที่จะแนะนำมาค่ะ ที่จะแนะนำนะคะ ที่ดินตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่ดินของเราเนี่ย ถนนหน้าโครงการเนี่ยถนนหน้าโครงการเนี่ย จากริมนามาจนถึงตรงเนี้ย อบต.เขาขยายเขตไว้สิบเมตร เพื่อที่จะขยายเขต ทำสะพานข้ามคลองไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ถนนหลักเนี่ยเขากำลังจะทำราดยาง นะคะถนนหลักกำลังจะทำราดยางแต่ถนนในโครงการของเราเนี่ย ยังเป็นถนนหินคุกอยู่นะคะ พื้นที่จริงเนี่ยเราถมให้ทุกแปลงเราถมให้อย่างแน่นค่ะถมดินอย่างดี เห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะพื้นที่จริงเนี่ย เราจัดเป็นไซส์เล็กๆไซส์ละหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา นะคะไซส์เราหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาหน้ากว้างสามสิบเมตร เนี่ยจาก แปลงแรกเนี่ยจากตรงนี้นะคะ จากเสานี้นะคะ จะยาวไปถึงท่อประปาเสาไฟฟ้าเลยค่ะน่าจะกว้าง ถึงสามสิบเมตร ส่วนฟาร์มลึกเข้าไปเนี่ย ฟาร์มลึกเข้าไปเนี่ย จากถนนโครงการนี้นะคะ ลึกเข้าไปสุดที่เนี่ย สิบหกเมตร เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูค่ะ เราเดินเข้าไปดูนี่นะคะพื้นที่ถมแล้วนะคะ พื้นที่ถมแล้วเนี่ยจะเป็นพื้นเดียวกับถนนเลย นะคะ ตามมานะคะ นี่ถมแล้วทั้งแปลงค่ะถมแล้วทั้งแปลง ถมแล้วทั้งแปลงนะคะนี่ พร้อมปลูกค่ะ นี่พื้นที่ถมแล้วทั้งแปลง พื้นที่ถมแล้วทั้งแปลงพร้อมปลูก หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาเนี่ยลึกสิบหกเมตร กว้างสามสิบเมตร ไกวคว้าประปาพร้อมค่ะ พร้อมปลูกบ้านได้เลย เห็นไหมคะพร้อมปลูกบ้านได้เลยไฟฟ้าประปาพร้อม นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาจากจุดนั้นเนี่ย เข้ามาถึงเนื้อที่ดินเนี่ย เนี่ย จนถึงเขตนี้ค่ะไฟฟ้าประปาพร้อม พื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรพื้นที่สีเขียว นะคะ ล้อมรอบไปด้วยบ้านคน เนี่ยล้อมรอบไปด้วยบ้านคนค่ะ แล้วก็ทุ่งนา บ้านคนและทุ่งนา ถ้าหันหน้าเข้าถนนเนี่ยอยู่ทิศตะวันตก เอ้ย ขอโทษค่ะพูดผิดอยู่ทิศใต้อยู่ทิศใต้ หันหน้าเข้าทิศใต้เวลาปลูกบ้านลมเย็นจะพัดเข้ามา ปีหนึ่งเนี่ยประมาณถึงสิบเดือน ทางด้านซ้าย วิ่งตรงไปจากถนนหลัก จะไปทะลุวัดบางแก้วไปวัดสมาน ไปปราจีนบุรีไปคลองเขื่อน สามารถออกได้หลายทางค่ะไปนครนายก แต่ถ้าเราออกฝามือปุ๊บ สุดถนนโครงการปุ๊บออกฝามือเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราเดินเดินดูเนื้อที่ ออกฝามือสุดโครงการไปถึงริมนู้นน่ะ จะเป็นถนนกว้างแปดเมตร โครงการของเราถนนล้อมรอบค่ะเป็นวงแหวนด้านหน้าก็จะมีถนนอีกแล้วถนนโครงการของเราไปทะลุนู่น เข้าตัวเมืองใช้เวลาแค่สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ เก้าจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเราจะเข้าทางบ้านใหม่ตลาดบ้านใหม่ ตลาดร้อยปีหรือเราจะเข้าทางสุวินทวงศ์ก็ไปทางด้านฝา ถึงแยกสตาร์ไลท์ปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายเข้า หรือฝาไปกรุงเทพ เดินทางได้สะดวกสบายค่ะที่ดินแปลงนี้ เราจัดทั้งหมดอะเก้าล็อกค่ะ เก้าล็อก แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ห้าล็อกเท่านั้นค่ะ เหลือแค่ห้าล็อกเท่านั้นห้าล็อกเท่านั้น ใครที่สนใจจะมาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา อากาศดีอันดับแรกเลยค่ะอากาศดีใครที่อยู่จังหวัดอยากมาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา อากาศดีน้ำไม่ท่วม อากาศดีน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดินทางสะดวกสบาย ห่างโรงงานอุตสาหกรรมค่ะพื้นที่สีเขียวนี่ห่างโรงงานอุตสาหกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเดินทางเข้าออก จากพื้นที่ ไปถึงโรงพยาบาลอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราสิบกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโล วัดหลวงพ่อโสธร สิบสอง กิโลครึ่ง ใกล้หน่วยราชการแค่ สิบเอ็ด กิโล นะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเราเนี่ย สะดวกสบาย แล้วใช้เวลาการเดินทางน้อยมากค่ะ สิบถึงสิบห้า นาที จากจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเราจะเข้าซ้ายหรือเข้าขวาก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นที่ใครสนใจอยู่เนี่ย ทักเข้ามาเลยค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ เหลือห้าล็อกสุดท้ายนะคะ นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ